เขียนกลับกัน หมอหรือไงเนี่ย เขียนกลับเนี่ย เขียนฝั่งนี้ลูกลากขึ้นมา
แม่ดูนี่
ครับครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้มองแม่ก่อน ลากจากตรงนี้ขึ้นไป
ดู นี่ดิสวยมากมาก
ใช่สวยมากๆเลย เยี่ยมเลย อ่ะ เขียนตรงนี้ลูก เย่อ่ะ เขียนตรงนี้ อ่ะ ลากขึ้นมา อ่ะ ลากจากเส้นนี้ขึ้นมาเร็ว แม่ นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เร็ว แม่จะซูมเร็ว อ่ะ เอาใหม่ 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 ลากจากฝั่งนี้ลูก เอาใหม่นะครับ คนเก่ง ลากจากฝั่งนี้ขึ้นมา อ่ะ ลากจากฝั่งนี้ เออ แล้วก็โค้ง อย่างนั้นแหละ คล้ายๆอย่างนั้นลูก อ่ะ อันนี้ลากขึ้นมา
แม่นี้สวยอันนี้
ใช่ อันนี้สวยมากๆเลย อันนี้โน้ตเขียนเอง ลากขึ้นไปอย่างนั้นแหละลูก อย่างนั้นแหละ อ่ะ แล้วก็โค้ง เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว เอ๊ะ อ่านว่ากออะไรลูก
กอไก่
คราวนี้ขอไข่โน้ตทำเป็นไหม ทำกลมๆก่อน กลมๆ ทำกลมๆ นี่ ทำกลมๆ